ไอ้โฟฟิกไอ้ซิกไนอีวัก
อุ้ยไม่จบไม่สิ้นสักทีว่าคนดูไม่ร่ำไม่รวยวะเล่นหน่อยแล้วกันเกมนี้ปั่นแล้วกันนะเน้นปั่นแล้วกันนะผู้ชมนะ เน้นปั่นแล้วกันเน้นปั่นแล้วกัน80 80หมุนมาไป80 80หมุนเอาไป ขอให้แตกครับสาธุครับผมขอบคุณครับ นะโมเบ็ด80มา เอาเข้ามาที่ 40,000นะครับผมเกมนี้ เอาเข้ามาที่ 40,000 วาย3ไม่มียากอะไรเกมเนี้ย เกมนี้ผมว่ามันเล่นยากอยู่นะ แต่ไม่เป็นไรเรา จะบอกว่าดีก็ไม่ได้อะเกมเนี้ยเพราะมันไม่ดีไงแต่ก็เคยดีอะอดีตเคยดีอะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะท่านผู้ชมนะที่ยังไม่ลืมกันนะท่านผู้ชมนะ กลับมา stream แล้วก็ เข้ามารับชมผมขอบคุณมากๆท่านผู้ชมนะ ก็ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปก็กลับมา stream 1 ทุ่มเวลาเดิมท่านผู้ชมครับบอยน้อยใจสาวถ้ำเล่นเม็ด400โอ้ย ไหวให้มันน้อยใจแต่เขาคุณดูเอ้ยผมอยากเอากำไรวันเนี้ย เอาจริง ผมห่างหายไป นานก็กลับมาตั้งทีอยากจะรวยนะท่านผู้ชมนะ แล้วมีใครแบบผู้ใหญ่ใจลงใจดีเติมให้โอเล่นไหมเนาะยุตัวเองเนาะ ผมจะตั้งใจปั้นให้ดีเลยอ่ะฮะ โอเค โอเค J1 โอเค J1 Q2 1,600โอเคเด้งขึ้นมาหนึ่งทีจมคูณ18เอ้ยคูณ16ตลาแมทโอเยี่ยเบอร์ตลาแมน สาม โอ้แถวหนึ่ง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 โอ้แถวหนึ่งไม่มาป้าเอ้ย มวยโคกหน่อยครับมวยโคกได้ แล้วเขาผมก็จำได้ผมเล่นไปแล้วนะวันเนี้ย ก็เกลือนะ พีจีวันนี้เดี๋ยวหาเกมแตกกันไปก่อนผู้ชม80หมุนไม่เข้าฟรีกูซื้อแล้วกันเกม ลั่นวาจาไปแล้วคุณดูครับเพื่อนๆนะ ไหนๆเข้ามาตั้งทีแล้วคนดูก็น่าจะต้องได้ดูฟรีเกมกันน่ะ ย้ายเกมไปตั้งที ย้ายเกมไปทั้งทีคนดูต้องเล่นฟรีเกมนะครับ เจไม่มีมันไม่ลง โอเค โอเค J1 ไหลไม่สุดไหลไม่สุดไหลไม่สุดไหลไม่สว่าง แต่ก็จะต้อง3ตัวนะครับเพื่อนๆนะหมวกหนึ่งไหม หายไปตั้งนานยังเกลือไม่เลิกอีกเหรอครับเอ้ย เดี๋ยวรอกันเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวเอาจริงโชว์ เดี๋ยวเอาจริงโชว์ เดี๋ยวจะพูดไม่ออกเลยทีเนี้ย เอาให้คนดูแบบว่าอุบัติโทเลยเหรอเฮ้ย กลับมารอบนี้เอาจริงแล้วสินะจะได้พูดคำคำนี้ออกมาเลย เฮ้อ จะได้พูดคำคำนี้ออกมาเลยบอกตรงๆ เพราะฉะนั้นนี่เลย อุทิศให้มันไปเลยเบ็ด80สวัสดีครับคุณวิรักกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม สวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมเด้อโอเค มา ฟรีเกมดอกนี้ครับเพื่อนๆนะ เวลาซื้อฟรีมันต้องซื้อทีเผลออ๋ออย่าให้เกมมันรู้ตัว โอ้ยมันเข้าฟรีว่ะ ลองสูตรนี้ครับผมแล้วทำยังไงให้มัน ไม่ รู้ตัวนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ไหลไม่แซบว่ะคนดู ถึงจะเข้าฟรีเกมนี้มันก็ไหลไม่แซบนะ เป็นเกมที่เข้าฟรีแล้วรู้สึกว่าไม่ได้ช่วยหาเหี่ยวอะไรสักอย่างนอกจากหมุนมาเว้าทิ้งคุณครับมันเอามาเว้าทิ้งแต่ดอกนี้ผมมาหลับตาครับ K1 โอ K1 K1 K ไอ้เหี้ยถ้า K1 มาก็พอได้ ยิ้มเปื่อยๆอยู่นะอุ้ยหมวกแถว2ไม่มี ผมขอช็อตเดียวไหลเดียวขอถึงคูณ500เลยเกมไม่ได้สัมผัสนานไว้ น่าจะไม่เจ็บหนักคนดูสังเกตไหมนี่ละน่าจะไม่เจ็บหนักแต่ก็เจ็บอยู่ ก็แบบว่ากำลังพูดอยู่จู่ๆกดซื้อแบบว่าไม่ได้ตั้งตัวเฮ้ยคาวบอยโคตรพ่อโคตรแม่คาวบอยคาวบอย 14,000 โอเค ตบมือตบมือตบมือ รวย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  ช็อตอย่างนี้ใช่ปะ เสียตังค์ เสียตังค์ไปเลยละกัน จู่ๆก็แตกก็เหมือนกับจู่ๆก็ซื้อแบบนี้ปะอันนี้เขาเรียกว่าแตกทีเผลอหรือเปล่า อันนี้ไม่ได้ซื้อทีเผลอแต่แตกทีอูละ15,000โอเคอีก6หมุนขอแบบนี้อีก6ที ขอแบบนี้อีก6ทีเลย เชื่อไหมมันเว้าทิ้งหมดเลย6ทีเนี่ย เฮ้ยไม่เว้าทิ้งหมดว่ะเอาหมวกแถวหนึ่งมาเอ้ย900กว่าว่าคนดูอู้ K3 ไม่มี สัก20,000อะไหนๆก็ไหนๆแล้วเก็บสัก20,000 J1 ยากจริงๆเกม ยากอุ้ยสแกต โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โหเกือบ20,000เอ้ยได้อยู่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  เฮ้ย 3 อยู่ที่คนดูหยอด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  อุ้ยสวยนะเนี่ยสวยนะเนี่ยคาร์บอย2อุ้ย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 3,700ได้อยู่ แหมถ้าหากคาร์บอยแถว2ต่อนะพ่อหนุ่มเอ้ย ไหลแซบไหลนัวแท้มันจะแตกแห้งแท้แตกดังอ่ะ แท้ เกม คิดว่าตุยไปแล้วครับคุณต้าโอ้โห ไอโอมันเอาลงยาก ถ้าเกิดไม่มีที่แจ็คก็ไม่มีใครเอาโอลงหยอกไปเรื่อยคนดูแล้วก็โดนอีกจริงเดี๋ยวกูก็โดนจริงแหละแต่ก็ไปกับพี่แจ๊จริงเหรอ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเกม โอ้ยโอเค J1 A1 ไหม A1 ไม่มาผู้ชมนะปั่นไปก่อนปั่นไปก่อน ปั่นไปก่อนปั่นไปก่อนเอายังไงดีหมวก2ดอกนี่แหละครับเพื่อนนะแล้วไหลต่อไหมโอ้ไม่ไหลต่อโอ้ทีเผลอหนึ่งทีคุณดูครับกำลังพูดอยู่ก็สือไปเลยละกันแบบนี้ปะ แบบนี้ป้าทีเผลออุ้ยเผลอ แตก 100% คนดูบอกว่าสูตรนี้ แตกดีว่างั้น มันก็ลั่นให้โอดูหน่อยดิ ศักยภาพมีแค่ไหนคาร์บอย คาร์บอย นี่ไงสูตรนี้แหละครับผมสวยสวยสวยใช่ไหมล่ะ ใช่เลยใช่ไหม ใช่เลยใช่ไหมเนี่ยใช่เลยใช่ไหมเนี่ย ต้องใช้แน่ๆใช่ไหม ฮะ ฮะ สูตรเหรอเนี่ยโอ้โหอันนี้คือกดสูตรติดใช่ปะ อันนี้กดสูตรติดใช่ปะ ติดสูตรติดหรือยัง หา โอ้โห 7,500มึงบ้าไปแล้วเกม โอ้ยสูตรที่เผยไปหาเล่นนะท่านผู้ชมนะ ซื้อซ้ำไปดิเผื่อมันต้องแตกแล้วคนดู บ้าไปแล้วไม่แตกเลยวะไม่มีการไหลเลย10หมุนอะ บ้าเหรอ ไม่ได้เลยครับ ซูเปอร์กอล์ฟ เพิ่งจะรู้หรือ โอเคดอกนี้น่าจะพอคืนฟื้นคืนชีพจาก พอฟื้นสวยๆโอเคเอทั้งจอเอทั้งจอโอ้โห12,000โอเคโอเคโอเค แม่งต้องให้กูเอาจริง ถ้าเกิดผมไม่เอาจริงไม่ใช้พลัง 0.2% เข้าไปเนี่ยคงไม่แตกไหมเนี่ยแต่ผมใช้พลัง 0.2% ผมเข้าไปไงคนดูถ้าเกิดผมใช้ 100% จะขนาดไหนมันจะเป็นล้านเลยเหรอพี่เคยเห็นป่ะแม็กบินพีจีอ่ะ ผมอาจจะทำได้ก็ได้คุณผู้ชมนะถ้าหากว่าผมเองใช้พลัง 100% นะเอาจนแตกทะลุจอคนนะครับผมโทรศัพท์คนดูก็แตกด้วยถ้าผมใช้พลังเยอะเกินไปแต่ผมใช้แค่ 0.2% ก็จะแตกได้หนักขนาดนี้ ก็คิดเอา ไม้ที่แล้วทำอะไรไว้ อุบาทจัดไม้ที่แล้วเนี่ยอุบาทจริง สัก 30,000ไปเกมไหมสัก 30,000ไปเกมไหม ผมมึงก็อุบาทเกินนี่ก็จ่ายไม้เดียว อะไร หมวกหนึ่ง โอ้โห หมวกให้ หมวกเป็นตัวแพงที่ผมเองรู้สึกว่าชอบนะผู้ชมนะ ผมรู้สึกว่าโอ้โห 19,000 แล้ว แม่งอีลูปเดิมนี่ป่ะคนดู bet 200 survey หน่อยแล้วกัน ขอ survey ที่ bet 200แล้วกันเผื่อฟุกเข้าฟรีผู้ชมนะหยอดไป หยอดเขาเรียกว่าหยอดเกชั่นนะครับสุดหล่อ จ่ายเลย ว่าไม่ใช่ระเบิด100 400กว่า โอเคหมวก2หมวก2นั่นแหละสวยเกม 4,800 โอเค 5,000 ท่านผู้ชมสวย นี่แต่งานดีก็ทำกันอ่ะ นี่แหละระดับ เขารวยกันเขาเล่นอย่างนี้คนดูครับเพื่อนๆนะพอแตกแล้วก็ค่อยๆขยับ bet ขึ้นไป เขาถึงรวยกันเขาถึงเติมมา10 20แตกล้าน2ล้านน่ะเห็นดูในคลิปกันน่ะ เห็นอยู่ในคลิปเขาเล่นกันนะคนดู มันเล่นอย่างกันอย่างนี้แหละพอมันแตกแล้วมันก็ขยับขึ้นเรื่อยๆเลยคุณอุ้ยคาร์บอย 2,400 แล้ว เฮ้ยมันเอานะนี่คาร์บอยผมวันนี้ มันเล่นอย่างนี้แหละ เล่นเล่นแล้วรวยแล้วก็ขยับ bet เผลอๆฟุกเข้า bet 400แต่การไหลค่อนข้างดูดีคุณผู้ชมนะดูมันจ่ายดิ เอา ใกล้ถึง free game ละใกล้ละใกล้ละ ไหวคิว2คิว ไป bet พันเลยครับใจเย็นๆใจเย็นเยอะไปเยอะโอ้โห scatter ถ้า bet 2 400เข้าฟรีนะคุณดูนะครับผมราคา free game 30,000เลยนะคุณประภาคสวัสดีครับผมกลับมาและเด้อกลับมาและเด้อ โอ้ my god A1 โอ้โห scatter เหมือนจะเข้าเลยว่ะ คาวบอยหนึ่ง ผมได้กลิ่น scatter คุณดู กลิ่นนี้มันคุ้นเคย กลิ่นของ scatter 3ตัว สวัสดีครับป๋าโอสวัสดีครับฟื้อคุณมานัท โอเค J A 1 A 1เอ้ย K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  กลิ่น scatter 3ตัวใกล้มาถึงแล้วใกล้มาถึงแล้ว J 2นี่แหละมาแล้วครับเพื่อนนะ scatter bet 400 come on go โอ้โห ว่าจะยินดีต้อนรับสักหน่อย เกมนี้แม่งโคตรกากเลยคุณดู โอ้โหมึงบ้าไปแล้วเกมอะไรปั่นไม่มี free game เลยอะ เกมบ้าอะไรไม่มี free game เลยถามจริงเถอะ โอ้แล้วใครจะอยากเล่นล่ะเกมอย่างนี้คนดู ใช่ไหมคาร์บอยหนึ่งดิคาร์บอยหนึ่งดิ โอ้แล้วใครจะอยากเล่นผมถามจริงๆ เล่นแล้วแบบไม่มีการเข้าฟรีเลยอ่ะ โอ้โห พีจ่ายนะครับแอดย้าย PG ไม่มาหลายวันแล้วเหรอใช่เหรอ คุณทดลองทุกวันใช่ไหมคุณประภาค โอ้โหขอ bet พันสัก5ทีแล้วกันหนึ่ง เช้านี้ ข้าเจอเองด้วยแอดโอออกข่าวเห็นแก้ผ้าเดินโชว์อยู่โอ้ยก็ธรรมดาคนมันเพิ่งจะออกจากอ่างเนาะก็ต้องเข้าใจกันหน่อย หนีติอยู่หาอย่างโอ้ยใจเย็นๆอยู่แก้ตัวไง เติมมา40,000เล่นไป10 นาที20 นาที กูเหลืออยู่40,000เล่นทำไมไม่ได้อะไรอ่ะเล่นทำไม โอ้โหฟรีไม่มีถามจริง what the fuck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  เฮ้ย ปาฏิหาริย์เดี๋ยวนี้ แต่ยากว่ะ อ๋อ Q2 สวยโอเคคาร์บอย12คาร์บอย12หมวก2หมวก A1 คาร์บอยไม่มาต่อ2ว่ะ โอเค โอเค โอเคที่เป็นโอเคจริงๆอ่ะคาร์บอย2อุ้ยคาร์บอย2คาร์บอย2คาร์บอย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 ไม่มา เดี๋ยวกูก็เดี๋ยวผมก็คาที่คาร์บอย2เออนั่นแหละปืน อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยสวยเกมสวยเกมไปต่ออุ้ย20,000โอเค นี่เดี๋ยวครับผมด้วยความที่มัน bet หนักครับผู้ชมนะ bet 1,000ด้วยความที่มัน bet หนักไง มันก็อย่างนี้แหละโอเค โอเค โอเค ความเทียมเบ็ดพันโอ้โหเมื่อกี้นี่20กว่าเท่านะ20กว่าเท่านะคุณดูครับผมมา KU2 แต่เกมมันบ้าเลยไม่มี free game คุณโอเคอันนั้นก็กำไร10,000ครับผู้ชมนะโอเคไปออกดีกว่า